ค่ะวันที่ สิบหก มกราคมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในแวดวงของการศึกษานั่นก็คือวันครูนั่นเองนะคะ โดยครูบาอาจารย์สิ่งที่พึงรำลึกถึงสูงสุดในชีวิตลำดับที่สามนั่นก็คือครูนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่อบรมสั่งสอนศิษย์โดยความฮักความเมตตา ดังเพลงพระคุณที่สามที่เฮามักได้ยินอยู่ในพิธีไหว้ครู ซึ่งก็ใส่กันมากกว่า หกสิบ ปีมาแล้ว ซึ่งก็ได้กล่าวถึงนิยามอันลึกซึ้งของความเป็นครู และก็มีการพรรณนาถึงความเมตตากรุณาความดีของครู เพื่อให้เฮามีความกตัญญู เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิงความรู้สึกของคุณครูเนื่องในวันครูในปีนี้กันแน่ค่ะ ไปติดตามได้จากคลิปค่ะ
ร่วมงานรู้สึกมีความภาคภูมิใจในความเป็นครูค่ะตลอดระยะเวลาที่เป็นครูมาได้ ยี่สิบ ปีนะคะวันนี้เป็นวันที่มีความปลื้มปิติยินดีในความเป็นครูที่คุณครูนิ่มได้ สอนเด็กนะคะให้มีความรู้และหลายรุ่นที่ได้ มีอาชีพการงานมีวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพการงานที่ดีนะคะวันนี้รำลึกถึงคุณครูครูบาอาจารย์ตั้งแต่สอนครูนิ่มตั้งแต่ป หนึ่ง และตลอดมานะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์นะคะที่ คุณครูนิ่มให้ความเคารพนับถือนะคะก็ฝากไปถึง เด็กๆนะคะนักเรียนหรือว่าคุณครูทุกท่านนะคะที่ดูรายการนี้อยู่นะคะวันนี้ขออำนวยอวยพรนะคะขอให้คุณครูทุกท่านทั่วประเทศหรือทั่วโลกของเรานะคะได้มีความสุขในวันครู
เนื่องในวันครูปีนี้รู้สึกภูมิใจมากดิฉันเองก็ได้มาร่วมกิจกรรมวันครูทุกปีเพราะว่าถือว่าครูนั้นเป็นผู้ที่มีคุณูปการครูนั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างสูงยิ่งดิฉันเองได้รับการบ่มเพาะ ให้เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณต่อครูแล้วก็ได้ ทำหน้าที่ครูก็พยายามปลูกฝังลักษณะนิสัยของเด็กนั้นให้เป็นเด็กที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามตลอดเป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศแก่วงตระกูลเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ร่วมแสดงความยินดีชื่นชมก็ในโอกาสวันครูปีนี้ก็ขอคารวะ คุณครูทุกท่านแล้วก็น้อมรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ